ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเลยอะตายละ โอ้โห มันยากอย่างที่คิด ยากกว่าที่คิด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Eve My Tube นะคะ วันนี้พี่อีฟจะมาปิดตา ทำสไลม์ในเวลาแค่ สอง นาทีนะคะ จากมี request จากน้องๆ อยากให้พี่อีฟปิดตาทำสไลม์พี่อีฟก็เลย จัดไป อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะถ้วยค่ะน้ำยาสไลม์ค่ะไม้พายค่ะช้อนค่ะ สีผสมอาหารค่ะ กินค่ะ กาวน้ำใสค่ะ กากเพชรค่ะ และที่สำคัญก็คือ นาฬิกาจับเวลาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย <laughs> ตื่นเต้น พี่ตั้งเวลาไว้ สอง นาทีนะคะ อันดับแรกเราก็มาผูกตากันค่ะ เล่นคนเดียวทำคนเดียวจับเวลาคนเดียวค่ะ ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเลยอะตายละ โอ้โห มันยากอย่างที่คิด ยากกว่าที่คิด มองไม่เห็นอะไรเลยอะเดี๋ยวพี่อีฟจะลอง ดูก่อนนะ ก่อนใส่ มันมืดกว่าที่คิด นี่น้ำยาสไลม์อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นกาว อันนี้เป็นสีผสมอาหาร อันนี้คืออะไรอะ กลิ่นกากเพชร โอเค พี่อีฟ พี่อีฟเริ่มแล้วค่ะ สาม สอง จับเวลา ใส่กาวลงไปก่อนเลย เฮ้ย มันเยอะหรือยัง มันใส่ลงไปหรือยัง <laughs> ใช้มือเลยค่ะน้องๆ โอเค นี่มันเยอะมากเลย ใส่สไลม์ ใส่น้ำยาสไลม์ลงไปอะ พี่เอานี่ลองแล้วกัน จะได้รู้ว่าใส่เยอะแค่ไหน โอเค เฮ้ย หนูจะไม่ทำ <laughs> คนก่อน เยอะไหมอ่ะ เฮ้ยมันเป็นแล้วอ่ะ เห็นป่ะ เฮ้ย ใส่สี ใส่สี สีอะไรวะ เฮ้ย ใส่ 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 ใส่กิน ใส่กากเพชร ใส่กากเพชรลงไปนะคะ แต่มันมีฝาปิดอีกอ่ะ โอ้ยไม่ใส่ เดี๋ยวใส่ไหม โอ้ยมีฝาปิดอ่ะ โอเค แค่นี้แหละ เป็นสลามไหมอ่ะ ยังไม่หมดเวลานะน้องๆ พี่ยังไม่ได้ยินเสียงเตือน โอเค เป็นสลามแล้วเราใส่กาวเพิ่มอีกสักก่อน กาวเพิ่มอีกก่อน แค่นี้แหละไป โอเค เละตุ้มเป๊ะเลย ควรจะ พี่ว่ามันเป็นสลามแล้วนะ ดูจากเนื้อ ดูดิ แน่ พี่ยูทำสำเร็จนะคะ อ่า เปิดตาค่ะ ครบเวลาสองนาทีแล้ว พี่อีฟมาดูนะคะ ว่ามันเป็นสลามหรือเปล่า หุ้ย มันเป็นสลามด้วยค่ะ เห็นไหม เก่งมากค่ะ ชมตัวเองว่าเก่ง ดูดิ เห็นป่ะ ก็ถือว่าโอเคนะ เนื้อสลามของพี่เป็นสีส้ม ใส่สีไปหมดเลยมั้ง โอ้โห ดูสภาพสิ นี่นะคะ พี่อีฟก็เป็นสลามนะคะ ดูมือพี่อีฟก่อน <laughs> ดูสภาพนะคะ โต๊ะของพี่อีฟ ดีนะคะ น้ำยาทำสลามไม่หก และนี่นะคะ เวลาสองนาทีผ่านไป พี่อีฟก็ทำสลามเป็นลักษณะแบบ นี้เขาเรียกว่าสลามหรือเปล่าวะ มันเละมากเลย เห็นไหม สลามปะ อย่างนี้เขาเรียกสลามปะ สลามหรือเปล่าเนี่ย มันเละมากเลย น้องๆคิดว่าพี่ทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จคะ การทำสลามปิดตาในเวลาสองนาที เม้นมาบอกพี่อีฟหน่อยนะ ด้านล่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อีฟขอตัวไปล้างมือ <laughs> และไปเช็ดน้ำตาก่อน พบกับพี่อีฟใหม่ในคลิปหน้านะคะ <sighs> เละมาก อย่าลืมกด subscribe พี่อีฟตรงนี้นะคะ ติดตามพี่อีฟได้ที่ Facebook YouTube Eve My Tube นะคะ วันนี้พี่อีฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมเม้นบอกพี่อีฟนะว่าพี่อีฟทำสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย อย่างเงี้ย ตบมือให้ค่ะ